I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการ oom jiw gamer นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับน้องS Gamer CH Thailand อะไรนี่แหละฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า มา แต่ตอนนี้คือเล่นเชื่อมต่อนะฮะ แต่ว่าไม่สามารถคุยกันได้นะครับ โทษทีเนาะ มา อันนี้ก็คือแขกรับเชิญเรานะฮะ แล้วก็หลังจาก part ที่2ไปเนี่ยผมก็ได้มาเล่นหลังกล้องนะฮะ นี่ฮะก็เป็น ในบ้านนะฮะ ในใต้ดินนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะน้อง คืออันนี้นี่คือเล่นเชื่อมต่อออนไลน์นะฮะ แบบว่าไม่สามารถคุยกันได้แต่พิมพ์หากันได้ฮะ เหมือนพี่ของเกมมาสเตอร์ฮะ เหมือนของพี่เกมมาสเตอร์นะฮะ คือเราอยู่ใกล้ๆกันเราจะสามารถเล่นกันได้แต่ไม่สามารถคุยกันได้ แล้วก็ผมก็ได้ทำฟาร์มไก่ไว้นะฮะเนี่ย ไก่ของเราก็โตกันแล้ว เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันนะ อันนั้น เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นน้อง น้องไปเหยียบฟาร์มข้าวพี่พังนะ ไม่เป็นไรฮะ น้องเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ฮะ โอเค อ่ะ นี่ก็จะเป็นของนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอาหารนะฮะ ก็จะเอาไว้ในนี้แล้วกัน เดี๋ยวบล็อกเนี่ยเอาไว้ข้างบน โอเค เดี๋ยวเรา แครอทเรายังไม่มีนะ ถ้าแครอทเรามีเราก็อาจจะเอามาเล่นด้วยนะอาจจะเอาหมูมานะฮะ อาจจะเลี้ยงน้องหมู โอเค part นี้เราจะทำอะไรกันดี ไม่น้องวัว เดี๋ยวเราไปลากวัวเข้าคอกดีกว่านะ โอเค เราจะไปหาน้องวัวกันนะฮะ มานี่มานี่อยากกินไหม ฉันก็อยากกินอยู่นะ แล้วจะพาฉันไปไหนเหรอ อ๋อ ฉันจะพาเธอไปเลี้ยงน่ะ ไปกับฉันไหมล่ะ ไปก็ดีนะ โอเค เดี๋ยวเรามา เอาวัวเข้าบ้านกันนะฮะ มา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  มานี่มาอีหนู ปรับ เรียบร้อยฮะคุณผู้ชม โอเคแหละตอนนี้น้องเราก็จะไอ้นี่นะฮะ แล้วตรงนี้ผมก็ได้ทำไปประมาณนี้ นะครับ ก็ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็แค่มา ทำอะไรนิดๆหน่อยๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาไม้นะฮะ ไม้ แค่น้องวัวอย่าเดินเพ่นพ่านนะ ได้เลยฉันแค่อยากจะชมบ้านนายหน่อยนะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่จำเป็น เดี๋ยวบอกน้องก่อนนะว่านะครับว่าให้ไปตัดไม้ น้อง ไปตัดไม้ โอเคนะฮะอันนี้คือเล่นแบบ ต้องใช้ Wi-Fi ใช้เน็ตเล่นนะฮะ มันถึงจะเล่นด้วยกันได้แต่ถ้าเน็ต 3G เนี่ย เพื่อนอาจจะเล่นไม่ได้นะสำหรับลิงก์แอปนี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ เฮ้ยไม่โทษโทษเฮ้ยขอโทษเนาะ เนี่ยเจ้าวัวออกไปไหนเลย อ๋อฉันเปิดไม่ได้เนี่ยไปไหนก็ไปเลยไป โอเค เดี๋ยวเราทำขวานกันนะฮะ โอเค โอเคเราทิ้งขวานไว้ให้น้องแล้วนะฮะตอนนี้ โอเคไปตัดไม้เลย เดี๋ยวเราก็จะไปตัดไม้เหมือนกันนะฮะ เฮ้เจ้าวัวนี่เพ่นพ่านจริงๆเลย ก็ฉันบอกแล้วไงฉันอยากจะชมบ้านนายนะ ไม่ต้องชมก็ได้นะบ้านฉันไม่ค่อยสวยหรอก เฮ้ยผมลืมเปิดมอนว่ะ ขอโทษนะผมลืมเปิดมอน เจอแกะแล้วต้องฆ่าแกะนะฮะเพื่อไปทำที่นอนให้น้องเขา โอเคเพราะตอนนี้เรามีที่นอนแค่อันเดียว ไปจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวสมอลเล่ไปซะ มีอีกตัวหนึ่งไหมเนี่ย เฮ้ยตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วคุณผู้ชมทำไงดี ต้องหมูฆ่าเลยดีไหม ฆ่าเลย ได้มาอันเดียวก็ยังดี อย่า ไม่ไก่ออก ไก่อยู่ไหน ไก่ต้องตาย น้องๆเข้าบ้านกันเข้าบ้านเข้าบ้าน โอเคนะฮะก็เสียงเบาหน่อยก็อาจจะต้องขออภัยนะฮะ มีขนแกะอันเดียว ไอ้สองอันสองอัน โอเคน้องเขาก็ไปตัดไม้มาได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเราบอกน้องไปทำใต้พื้น ไปทำ ห้องใต้ ดินนะฮะโอเค อ่ะ อ้าวอันนี้เรามีสองอันแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะคราฟพี่น้องให้น้องกัน จะให้น้องนอนไหนอะ ตรงนี้ไม่เอา ไม่เหมาะ งั้น เอาเป็นตรงนี้ดีไหม ปัก ปัก น้อง นอน save ที่ save ที่ โอ้ย ไปไหนเข้าไปเลยไป โอเคนอนกันนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรานอนกันดีกว่า น้องไม่นอนหรอโอเคนอนแล้ว เช้าแล้วคุณผู้ชม โอเค น้องเขาหายไปไหนแล้วอยู่นี่อยู่นี่ S S S Gamer นะน้องเขาชื่อ S นะฮะโอเค คราวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ เดี๋ยวผมไปตัดไม้ก่อนเลยแล้วกัน ไม่เลยนะ อิชอิชอิช ตายซะแก เฮ้ยใครมาทำอะไรของฉันเนี่ย อยากตายเหรออยากตายอยากตาย โอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันนะฮะเดี๋ยวเราไปตัดไม้กัน เจ้าหมูไม่ฆ่าปล่อยมันเป็นธรรมชาติไปนะฮะ โอเคตอนนี้เรากำลังต้องการไม้นะฮะตอนนี้ เสียงอาจจะพูดเบาๆหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่า น้านอนอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลยดีกว่า โอเค อ่ะ ตัดไปเรื่อยๆนะฮะ ตัดเท่าที่พอจำเป็นนะฮะ โอเค น้องเขาออกเหรอ น้องเขาออกเป็นไรไม่รู้นะคะตอนนี้ สงสัยโทรศัพท์น่าจะ แหลกนะฮะ โอเคเราก็ตัดไม้ไปหน่อยน้องเขาก็เข้ามานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกันแล้ว เสียงอาจจะพูดเบาๆหน่อยต้องขออภัยนะฮะ ก็ทนฟังกันหน่อยนะฮะมันก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วสำหรับใครเนี่ยที่เพิ่งจะมาเห็นเกม Minecraft ในคลิปของผมนะฮะก็ เพิ่งจะรู้จักเกม Minecraft ในคลิปของผมเลยนะฮะก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเกม Minecraft เนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปนะฮะ และแอปนี้เนี่ยเราสามารถเล่นด้วยกันได้ก็คือคล้ายๆจะเปิดเซิร์ฟนะฮะน้องเขาเข้ามาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปปลูกกันนะฮะ โอเค อะไรเจ้าไก่อยากกินกันเหรอ จะกินเอาไม่พอไหมฮะ ฉันจะให้แกอีกนะตรงไหนล่ะ ปรับโอเคเอาเป็นระบุนุ่มมือกันเลย โตแล้วก็ยังไม่โตได้แล้ว น้องเขาอยู่ไหนอะ อยู่ในบ้านใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะเอาของเก็บให้เป็นที่นะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ วิดีโอการทำคลิปต่อๆไปนะฮะโอเคสวัสดีครับ